สวัสดี FC ช่องนางฟ้าพารวยนะคะ วันนี้นะคะเรามาเปิดตัวกันที่บ้านคุณตาเนาะคุณตาคนฝันแม่นงวดที่ 7 แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเข้างวดที่ 8 เนาะกับเลข 3 ตัวนะคะ ก็ฝันแม่นจริงๆนะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่าไปรับของดีมาด้วยเนาะ ไปได้ของดีก็คือพระนาคปกนะคะ อายุ 5,000 ปีนะคะท่านผู้ชม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปสอบถามคุณลุงบุญตานะคะ สวัสดีค่ะคุณลุงบุญตา
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
โอ้โห ได้ของดีมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณลุงบุญตาฝันดีบ้างหรือยัง
โอ้ได้ มาแล้ว ฝันก็ ฝันดีอยู่ ของ
ฝันคืนวันพระเลยใช่ไหมคะ
คืนวันพระเลย ฝันคืนวันพระใหญ่
เอาอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมแม่นมากนะคะ คืนวันพระนี่จะแม่น จริงๆนะคะสำหรับคุณลุงบุญตานะคะ เนาะ ก็ เล่าไปแล้วเนาะสำหรับเรื่องพระเนาะคุณลุงบุญตา
ก็
พระนาคปก
ก็บาง FC บางท่านก็คงจะ ไม่
ยังไม่ค่อยทราบเนาะ
ค่อย
ยัง
เข้าใจ
ค่ะ
เล่าอีกแบบคร่าวๆก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยวหวยเนี่ย เรื่องความฝันกับหวยวิ่งอ่ะก็เอาไว้แต่ท้ายคลิปแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
FC คอยดูท้ายคลิปแป๊บหนึ่งแล้วFC ท่านไหนที่ ยังไม่ได้ ฟังว่า มันรู้สึกเหมือนว่ามีปาฏิหาริย์ หรือเปล่าเรื่อง ความฝันกับมันเป็นความจริงนะ ลุงก็อยากจะเล่าให้ฟังแป๊บหนึ่งเนาะ
ค่ะเล่าได้เลยค่ะ
ก็คือวันที่3ตอนตี 4นั่นแหละ มีเด็กคนหนึ่งเขาไปเล่น โทรศัพท์เขี่ยไปเขี่ยมามันก็ไปเจอ คลิปของลุงแล้วมันก็
ก็คือของช่องนางฟ้านี่เนาะ
ใช่ช่องนางฟ้าพารวยนี่แหละ
ค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็เลื่อนไม่ไป ขึ้นก็ไม่ไปลงก็ไม่ไปแล้วเขาก็ไปให้ยายเขา กดให้ใหม่ยายก็กดไม่ไปอีก
โอ้ ค่ะ
เสร็จแล้วพอกดไม่ไปยายก็ ไม่สนใจเท่าไหร่ก็เลยมานอน
ค่ะ
เช้านั้นแหละก็แกมานอนตอนเช้า 7-8 โมงนี่แหละแกก็
ค่ะ
มีคนมา บอกในความฝัน
ค่ะ
บอกว่าเจอแล้วเจ้าของพระหน้าปกนั่น
อืม
แล้วคนนั้นเขาก็เลยถามว่า เจออยู่ที่ไหน ก็เจออยู่ที่ โทรศัพท์นั่นแหละที่วันที่3ตี 4นั่นไงที่เลื่อนไม่ไปนั่น
ค่ะ
ก็คือลุงบุญตานี่แหละ
ค่ะ
เสร็จแล้วทาง นั่นก็ บอกกันกับที่คนฝันนั่น บอกว่า
ค่ะ
เจ้าของแท้ที่แท้จริงเขานั่นแหละให้โทร มาหาเลยโทรหาลุงบุญตาเลยเขาก็เลยโทรมาตอน
ค่ะ
บ่ายๆว่าเขาโทรมา
ค่ะ
ก็ได้รับสายบอกว่า ลุงก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้อยู่วะ แล้วเขาก็ บอกว่า มาเอาเด้อ ของลุงบุญตา พระหน้าปก
ค่ะ
ของโบราณโบราณตั้ง5,000 ปีมาแล้ว
ค่ะ
เขาก็ รักษาไว้ให้ตั้ง40 กว่าปีเนาะเอา
ค่ะ
ไว้บ้านเขาเขารักษา
ก็คือจากที่เขาขุดเจอ40 ปี
40 ปี
แต่พระองค์นี้โบราณมาก
แต่ก่อนนั้นน่ะ5,000 ปี
5,000 ปี
เพิ่งขุดได้ที่นาเขา
โอ้โฮท่านผู้ชม
ได้ที่นาเขา
ปาฏิหาริย์อย่างที่คุณลุงว่านะคะ
เขาก็เอามาสะสมไว้ในบ้านเขาเขาแค่เป็นคนรักษาไว้เฉยๆ
ค่ะ ค่ะ ก็คือได้ข่าวว่าไปดูหมอไปดูอะไรหมอดูพระดังๆก็คือบอกว่า
แต่
อะไรนะคะคุณลุงบอกเขาบอกว่าไงนะ
บอกว่ามันไม่ใช่ของเรา
ค่ะไม่ใช่ของคนที่ขุดเจอ
ใช่ไม่ใช่ของคนที่ขุดเจอแต่รักษาไว้เพื่อ
ค่ะ รอเจ้าของ
เจ้า รอเจ้าของเขา
มารับ
มันจะมีปาฏิหาริย์อยู่ว่า จะได้เจอเจ้าของเขาเจ้าของที่แท้จริงตั้งแต่สมัย5,000 ปีน่ะ
ค่ะ
คือลุงนี่แหละ
ค่ะ
ตอนนั้น
แล้วก็เห็นว่าเป็น คือไปดูหมอมาเจ้าของเขาก่อนที่จะเจอคุณลุงเนี่ย บอกว่า เป็นอำมาตย์ ฝ่ายขวาของเมืองนครจำปาสี
ฝ่ายขวา เป็นอมาตย์ เป็นอมาตย์ฝ่ายขวา
ก็คือเมืองพระธาตุนาดูนน่ะเนาะเมือง
คือลุงน่ะเป็นอมาตย์ฝ่ายขวา
อำเภอนาดูน ค่ะ
ก็ได้ทำ รูปพระหน้าปกเก็บรักษาไว้ตั้งแต่5,000 ปีที่แล้ว
ค่ะ
นี่คือมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์
ค่ะ
พอลุงไป
ที่เราได้มาเจอ
เจอเนาะพอลุงไปเจอพระหน้าปกนั่นแหละ
ค่ะ
ลุงก็ตกใจเหมือนกับอู้ ทำไมรู้สึกว่ามันชอบขนชิงลุกบื้อบ้าบื้อบ้าไปหมด
ค่ะ
ไปเจอแล้ว พระหน้าปกมันสวยถูกใจมากเลย
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นเอา ต่อไปเลยเนาะ
ค่ะ
หลังจากนั้นที่ได้พระก็ สมนาคุณให้กับ น้องสาวคนนั้นอยู่ก็นับถือกันเป็นน้อง
ค่ะนับถือกันนะค่ะ
ก็สมนาคุณพอสมควรอยู่ให้เขารักษาไว้ให้เราเนาะ
ค่ะ
เสร็จแล้ว ลุงก็ไปพระธาตุนาดูนเลยไปขอท่านอีกทีนึง
ค่ะ
เอาพระเข้าไปในเขต ศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละเอาเข้าไปขอเพิ่นว่า
ค่ะ
ลูกหลานมาขอละเด้อขอเอาไปอยู่ด้วย
อื ม ค่ะ
เอามาอยู่สุรินทร์เอามาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนของลุงนี่แหละทางนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือแต่ก่อนพูดย้อนหลังไปอีกแป๊บหนึ่งก็ได้คือแต่ก่อนลุงก็คนสารคามไง
อ๋อ
มันถึงได้เป็น สิ่งของของพระธาตุนาดูน
ค่ะพระธาตุนาดูนก็อยู่มหาสารคาม
ใช่ ใช่แล้วลุงเป็นคนพยัคฆ์อยู่ใกล้ๆกันนั่น
อ๋อ
เขตติดต่อกันนั่น
ค่ะ
อันนี้ก็ย้อนหลังพูดให้ FC ฟังก่อน
อ๋อ แต่ก็แปลกเหมือนกันนะคะเห็นว่าคุณลุงบุญตานี่ถูกหวยแบบมาตลอดเลยนะคะตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กที่พี่สาวแม่บอกพ่อบอกถูกมาแต่เด็ก
ใช่ไหม ค่ะ ถูกจนซื้อทองซื้ออะไรให้พ่อให้แม่
แม่ ถูกมาแต่เด็ก
ซื้อที่นาซื้ออะไรอย่างนี้เนาะ
บางทีเห็นลอยมาเลขออกตอนนั้นแม่ ไปบอกแม่เราไปหาใส่เบ็ดใส่อะไรนั้นเลขลอยมา 20ก็บอกว่า20แม่
ค่ะ
แกก็ถูก5 บาท10 บาทตั้งแต่เริ่ม
อ๋อ
จำความได้กับพี่สาวก็มาเล่าต่ออีกทีนึงสมัยก่อน
สมัยก่อนเลย ค่ะ อ๋อก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันเนาะ
มันเป็น เรื่องที่ว่า ดวงคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ละคนไม่เหมือนกันคนหนึ่งก็ไปค้าขายคนหนึ่งก็ไปรับราชการคนหนึ่งก็ทำไร่ทำนาคนหนึ่งก็คือ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมาในทางโชคลาภเรื่องเครื่องรางของขลังอย่างลุง
อื ม ค่ะ
เอาต่อเลยเดี๋ยว FC จะ
ก็เดี๋ยวอยากให้ย้อนไปอีกเรื่องวัวเทียมเกวียนที่งวดที่แล้ว
ว่ามันยาวไป อ๋อก็เลยใช่ใช่ใช่ลืมพูดวัวเทียมเจียนหลังจากได้พระหน้าปก ก็พร้อมกันกับพระหน้าปก
พร้อมกัน
ก็มีวัวเทียมเจียนคือลุงอาจจะน่าจะเป็นอมาตย์ฝ่ายขวาแหละ
ค่ะ
ถือดาบแล้วมีนั่งขี่วัวเทียมเจียนถือดาบอยู่
ค่ะแปลกไหมท่านผู้ชมก็คือคลิปที่เราออกไปแล้วนะคะเราฝันคุณลุงบุญตานะคะฝันว่าได้ขี่วัวเทียมเกวียน
ในเกวียน อาทิตย์หนึ่ง
นะคะ 1 อาทิตย์เสร็จแล้วพอขี่วัวเทียมเกวียนเสร็จคุณลุงบุญตา
ก็มีคน
ก็มาฝันอีกว่ามีคนแก่มาบอกให้ไปไหว้เจ้าที่เมืองสุรินทร์แล้วก็ไปวัดสมานแล้วกลับมาจะได้ของดีมีโชคใหญ่ ปรากฏว่า
ก็ต่อเนื่องเลย
พอก็ต่อเนื่องคลิปเลยนะคะก็คือไปไหว้มาปุ๊บนะคะพอมาลงคลิปปุ๊บก็มีคนทักมาว่า คุณลุงบุญตา หนูเก็บรักษาพระนาคปกมา
เจอ
ก็คือคุณลุงบุญตานี่แหละเป็นเจ้าของ
เจอแล้วเจอลุง
เจอแล้วแล้วก็มีวัวเทียมเกวียนด้วย วัวเทียมเกวียนที่ตอนสมัยเด็กน้อยนะคะเขาไปขุดไม่ใช่ขุดเนาะไปเจออยู่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่พระธาตุนาดูน
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกแยะอีกที่หนึ่งอยู่ที่ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน
นี่แหละคือที่มาที่ไปแต่ว่าบางท่านก็อาจ
ค่ะ
FC บางท่านอาจจะว่า พูดยาวไปเพราะว่า บางท่านยังไม่รู้คือเรื่อง
ยังไม่รู้จักคุณลุงเนาะ
คือเรื่องบางเรื่อง มันต้องคุยให้เข้าใจแล้วก็จะได้ คิดเหมือนกันถ้าเราคิดเหมือนกันมันก็จะได้ตัวเลขเหมือนกันได้ด้วยกันไปด้วยกัน
ได้ด้วยกันไปด้วยกันทิศทางเดียวกัน
นี่แหละคือถึงอยากให้ FC รู้ที่มาที่ไปการฝันทำไมฝัน
ทำไมถึงฝันแม่น
แม่นคือเราได้ขี่ฝันว่าได้ขี่วัวเทียมเจียนเสร็จแล้วอาทิตย์หนึ่งก็มาได้ ได้วัวเทียมเจียนจริงๆเนาะ
ค่ะค่ะ
ตอนนั้นได้กับพระหน้าปกมีวัวเทียมเจียนด้วย
ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ใช่ใช่
มา พร้อมกันเลยนะ FC
ใช่ใช่ใช่
ระหว่างพระหน้าปกกับวัวเทียมเจียน โอเคเนาะเอาต่อไปเลย
โอเคก็เลยได้เลข
FC
ฝัน3ตัวเข้าอีกงวดที่แล้วก็กลายเป็นงวดที่7นะคะ
อืม อืม
แต่ช่องยูทูบเบอร์หลายๆท่านมาลงเขาก็ไม่ได้ลงให้คุณลุงบุญตาหรอกว่าเข้า3ตัว แต่สำหรับช่องนางฟ้านะคะก็คือ ตีเป็น3ตัวเลยค่ะท่านผู้ชมเข็มก็1หอกก็1นะคะไปยิงหัวหัวก็5หัวก็6ก็คือแค่3ตัว115
นก นก อืม
116แล้วมันก็มา116ค่ะท่านผู้ชม ต่อเลยเนาะสำหรับคนรอแนวทางตัวเลขของคุณลุงบุญตานะคะ
มาเลยมา รออยู่เอางี้เนาะเอาความฝันก่อนหรือเอาคำ
ก็ ค่ะฝันเล่าความฝันก่อนเลยค่ะคุณลุง
ฝันไม่นานนะวันพระใหญ่ที่ผ่านมา
ค่ะฝันไม่นานนั่นแหละค่ะจะได้เป็นตัวเลขนะ
ฝันแป๊บเดียว ก็ฝันแป๊บหนึ่งว่าฝันว่าเป็นทุ่งนาก็ไปเจอ ญาติเขาคนนั้นก็ชื่อนายหอย
อืม
แล้วเขาก็ดันไปเก็บหอยอีก
อื
ใส่กระด้ง
ม
แล้วพี่สาวเขาชื่อหอม
อ๋อค่ะ
ชื่อหอมป้าหอมอีกทีนึง ลุงก็เดินไปเจอเขาเขาก็กำลังเก็บหอยใส่กระด้งอยู่
เก็บหอยอีก
เราก็ไปช่
อืม
วยเขาเก็บ แล้วก็เดินกลับบ้านได้หอยแล้วก็กลับบ้านแค่นี้เองนะที่ฝันนะไม่ยาว
อืม ค่ะ
เราจะตียังไง
<clears throat>
FC ก็ลองตีดูแต่ลุงตีให้แล้วแหละเดี๋ยวลุงเอาให้ดู
ก็ ค่ะ อ่ะก็ให้คุณลุงโชว์ตัวเลขสำหรับความคิดคุณลุงว่าตีเป็นเลขนี้นะคะ ก่อน
เอาโอเคเนาะ ดูเลยเด้อนี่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 มาแล้ว
ค่ะโอ้โห นะคะฝันเห็นหอยนี่มีแต่5แต่6เนาะ
หอยห้าหอยหกอย่างนี้ก็
หอย 5หอย 6นะคะ
ห้าหก หอยนี่
แล้วก็หอย
หอยหกห้าเอาแปดมาใส่
ค่ะ8คือตัวที่ชอบแล้วก็
ตัวที่ชอบเอาหกใส่เอาห้าใส่อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ ก็คือคุณลุงฝันก่อนหน้านี้ก็คือชอบ8นะคะแล้วก็
ชอบแปดก็เลยเอาแปดมาใส่ไง
ค่ะงวดนี้ก็คือฝันเห็นหอยหอย5หอย6อีกนะท่านผู้ชม
เราก็เอาห้ากับหกมาใส่กันอยู่นี่สองตัว
อันนี้ก็คืออายุเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะท่านผู้ชม
อายุ
อายุคุณลุงบุญตานะคะ 65
ลุง 65เกิดพ.ศ. 03
ค่ะ
ส่วนไอ้58นี่คือตัวชอบ8ใช่ไหมเราหอยห้าหอยหกเราก็ดึง68 58อย่างเงี้ยมาใส่
ค่ะ ค่ะสำหรับศูนย์นะคะคุณลุงบุญตา
สำหรับศูนย์คือกระด้งไงด้งที่หอยมันกลมมา
อ๋อกระด้ง ค่ะ
แล้วก็ส่วน71เนี่ยคือไปเก็บเงินได้อยู่ที่ไอ้พระธาตุนาดูนก็ทำบุญต่อไปเลย
อ๋อ
เพิ่มทำบุญต่อไปอีกเก็บเงินได้
แต่หมายถึงว่าตัวเลขตัวนี้นะคะแต่ถ้าท่านไหนอยากได้เลข6ตัว7ตัว6ตัวหรือเปล่าก็จะอยู่ที่คลิปก่อนหน้านะคะว่า
มันออกไปแล้ว
เป็นเลขอะไรเนาะในแบงค์ธนบัตรนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับ 5
อันนี้เก็บเงินได้
ค่ะเก็บเงินได้507แล้วค่ะคุณลุง
507คือเลขในฝันแหละแต่มันคลับคล้ายคลับคลามันจำไม่ได้พอตื่นมาก็รู้สึกว่าจะชอบ
อ
มันในฝันแหละแต่จำไม่ได้แต่รู้ตื่นเช้าขึ้นมามานั่ง
ืม
ใช้สมาธิคิด มันเป็น07นี่
ค่ะ
507
ค่ะ
ก็เลยเอามาให้
อ๋อ
FC ดูเนาะพิจารณาดูชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านเด้อตัวนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็คือเป็นเหมือนตัวแบบว่าฝัน
สำรองอ่ะตัวสำรอง
สำรองตัวสำรองเนาะ
แต่ที่ชอบก็คือพวกเกิด03 คือช่วงนี้
อ่า
คือในระยะช่วงเดือน2เดือน3เดือนเนี่ยคือพูดง่ายๆคือปีนี้ปีมังกรทองเนี่ย มันจะเป็นปีของลุงเลย
ค่ะ
ที่ให้หวย FC เข้า
อื
และ FC ก็จะได้เงินได้ทองไปซื้อตามลุง
ม ค่ะ
ไปจับเลยลอตเตอรี่เนี่ยไปจับลอตเตอรี่เพื่อจะได้
โอ้สาธุ ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดปีเลยนะคะท่านผู้ชม อ่า
ปีนี้ปีมังกรทองมันคืออย่างที่ลุงพูดแหละ12 ปีผ่านมานั่น12 ปีผ่านมามันมาถึงปีนี้แล้วปีที่12เนี่ย
ค่ะ
คือปีมังกรทอง12 ปีที่แล้วลุงก็ได้จับเงินหลายหมื่น
ค่ะ
แล้วส่วนปีนี้มันครบวาระที่จะได้แล้ว12 ปี
อ่า ค่ะ
ก็เอาตามนี้เนาะ FC เนาะส่วน
ค่ะ
ถ้าเราไปจับลอตเตอรี่ได้3 ตัว2 ตัวเราก็อย่าลืมทำบุญกับลุงด้วยเด้อ
ค่ะจะทำอะไรคะคุณลุง
ลุงจะ ทางผู้ใหญ่บ้านกับคณะเจ้าอาวาสคณะกรรมการหมู่บ้านก็ จะสร้างซุ้มประตู
ค่ะ
โขงใช้เงินประมาณ800,000เด้อ
ค่ะ 700,000 800,000โดยประมาณนี้
FC เจ็ดประมาณ 7-8 แสนนี่แหละเราก็ ถ้าได้ก็มาทำบุญร่วมกับลุงลุงเป็นสะพานบุญเพื่อจะส่งต่อไปทางวัดอีกทีนึงเพื่อจะ
ค่ะ
FC จะได้บุญได้กุศลร่วมกับลุงเราจะได้ ชาติหน้าชาติใดก็เกิดมาร่วมกันอีก
ค่ะ
เราจะได้มีบุญร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
ในชาติต่อๆไป
ก็ค่ะสำหรับอีกเลขหนึ่งนะคะ126ก็คือบ้านเลขที่ของคุณลุงบุญตานะคะที่
อ๋อ อันนี้126บ้านเลขที่
ค่ะ
อันนี้อายุอันนี้พศเกิดอันนี้บ้านเลขที่อันนี้คือขับรถไปเอาพระเด้อ
พศ ค่ะ ค่ะ2541นะคะ
ใช่อันนี้2541อันนี้คือขับรถคันนั้นไปเอาพระ
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะประมาณนี้แหละ FC
ค่ะ
ที่รวบรวมมาได้
ค่ะ
สิ่งที่มันจะมหัศจรรย์ที่เกิดหรือเปล่า541ไหม
อืม
2541ไหมหรือทะเบียนเป็นทะเบียนบ้าน ของลุง
ค่ะ ค่ะ
หรือจะเป็นทะเบียนรถของลุงที่ เป็นพาหนะวิ่งไปเอา
ค่ะ
หรือจะเป็นที่อายุ
อื
หรือจะเป็นที่เก็บเงินได้หรือจะเป็นพศเกิด
ม แต่เก็บเงินได้ก็แปลกเนาะ
มันตัวเก่ามันก็ไม่น่าชอบมันไม่น่าชอบ
คุณลุงบุญตา มันออก 7714เออ417 417
417ที่เก็บได้
ค่ะ
แต่เราไม่ชอบ17ไงมันออกไปแล้วเราเลยเขียนว่าเป็น71
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วหน้าก็17
หืม
เลขหน้านะก็17
ใช่173
173แล้วก็
173 471
471นั่นแหละ
<laughs> ค่ะ
นั่นเป็นอย่างนั้นตัวเอง
ก็แปลกเหมือนกันเนาะอยู่ดีเงินก็ลอยมาอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม
โอ้ยถ้าเป็นงวดที่แล้วเนาะ
เต็มเต็ม
ถ้าเป็นผ่าน <laughs> แต่มาย้อนหลังก็ไม่
แต่ใครจะไปรู้เนาะอาจจะมาตัวเดิมก็ได้นะคะท่านผู้ชมไม่แน่นะ
ใช่ไม่แน่นะไม่แน่ นานไปไหมนี่ FC ดูนานไปไหม
ก็พอหอมปากหอมคอค่ะเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปหลายวันเนาะ
โค้งสุดท้ายเนาะ
เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายกับความฝันคุณลุงบุญตา
FC โค้งสุดท้ายไม่เกินน่าจะไม่เกิน4 โมง 5 โมง
ค่ะ ไม่เกิน4 โมง 5 โมงเช้าของวันที่16 พฤษภาคมนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ารอแอดมินอัปโหลดหน่อยเนาะเพราะว่าเน็ตแอดมินก็ช้าอยู่นะคะต้องขออภัยด้วยเนาะ โอเคแคปหน้าจอเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม
ขอให้โชคดีเด้อ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
FC ทุกท่านขอให้โชคดีเพื่อจะได้เป็น ลุงจะได้เป็นสะพานบุญให้ FC เข้าไป
สร้างซุ้มประตู
สร้างซุ้มประตูได้
นะคะ
ทำบุญร่วมกันอย่างที่เอ่ยไปแล้วนั่นแหละ
ค่ะ ขอให้ปู่เวสสุวรรณลงมาช่วยบันดลบันดาลให้ ช่องนางฟ้าพารวยมีโชคด้วยนะคะกับองค์ปู่พญานาคที่คุณลุงบุญตานับถือเนาะ
นับถือมากเลย
โอเค สำหรับวันนี้
และพระหน้าปกก็เข้าบ้านเรียบร้อยแล้ว
เข้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะก็
บูชาบูอะไรแล้ว
อย่าลืมบ้านเลขที่ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละที่พ่อบอกไว้ ที่ลุงบอกไว้นะ
ค่ะ
อาจจะเข้าบ้านเลขที่เราพระหน้าปก5,000 ปีอย่าลืม
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็น50หรือเปล่า5,000 ปี5,000 ปีไม่ยอมมา50สักทีตัว
อืม <laughs>
โอเคนะ FC เนาะโชคดีโชคดีเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันวันที่16เนาะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีครับ